สิ่งที่เราได้มาเมื่อ เวลาฝนมันตกนะก็คือ สบายพี่น้องเราไม่ต้องรดน้ำนะ แต่มีของแถมมาให้เรานี่เพียบเลยนะพี่น้อง นั่นก็คือหญ้านะเนี่ย เราต้องมาเก็บหญ้านะ มาถากหญ้า มาถากหญ้า เนี่ยคือสิ่งที่ทดแทนของการที่เราไม่ต้องรดน้ำเราก็ต้องมาถากหญ้าให้กับพวก พืชผักของเรานะเพราะหญ้ามันก็มาเพียบเลยนะพี่น้องนี่เขียวปึ๊ดไปหมดเลยนะพี่น้องเอ้ย มัน มันมันได้อย่างหนึ่งแต่มันก็ต้องเสียอีกอย่างหนึ่งนะพี่น้อง มันไม่ใช่ว่า ฝนตกแล้วเราสบายเราไม่ต้องรดน้ำเราไม่ต้องเสียค่าไฟไอ้นี่จริงนะพี่น้องไอ้นี่จริง แต่สิ่งที่ เราต้องเสียก็คือ เราต้องมาทำหญ้านะพี่น้องวันนี้ถางหญ้าสนะสนังหมดเลยนะพี่น้อง ยังเหลือไอ้ชุดใหญ่ๆพวกนี้ พรุ่งนี้จะต้องเอา แมคโครใหญ่มาเล่นมันนะ หญ้าคอมมิวนิสต์มันขึ้นนะพี่น้อง หญ้าคอมมิวนิสต์มันขึ้น ไอ้นี่ไม่ไหวแมคโครเล็กใช้ไม่ได้นะจอบก็เอาไม่อยู่นะ จอบเอาไม่อยู่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องเล่นแมคโครใหญ่มา แมคโครใหญ่เหล็กแหนบมานะพี่น้อง จัดการมัน เนี่ยคือสิ่งที่ได้มา สิ่งที่เราได้มา คือ ความเหนื่อยก็ต้องทดแทนประหยัดค่าไฟก็จริงแต่ว่า มันก็ได้ความเหนื่อยมาทดแทน อันนี้ก็ขึ้นหมดนะนะ หมกหญ้าไม่ใช่พี่น้อง ปลูกหมกหญ้าหมกหญ้าไว้ขึ้นหมดละขึ้นหมดละ ขึ้นหมดละ สิ่งที่ได้มา ก็คือหญ้าที่เขียวปึ๊ดมาเลยพี่น้องเอ้ย ไล่ผมน้องดู หญ้าทั้งนั้น แต่ว่า ถ้าเราไม่ได้หญ้าพวกนี้ ต้นไม้เรา ก็ร้อนตายหมดแล้ว ร้อนตายหมดแล้ว มะลินี่สวยมากนะเขียวปัดเลยนะในน้ำฝนนะพี่น้องเขียวปัดเลย รุ่นนี้ไม่ต่ำกว่าสองพันห้านะถ้าไปซื้อเขาพี่น้อง รุ่นนี้ เม็ดกว่านี่สองพันกว่าบาท รุ่นเม็ดกว่ารุ่นเม็ดกว่ารุ่นสองปี รุ่นนี้สองปีพี่น้อง ปี นี่ก็ได้เมล็ดเมล็ดเหลือรอดอยู่ สิบสองต้นเหลืออยู่ เจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดต้นเหลือเจ็ดต้นแปดต้นแต่ว่าต้นนี้ไม่สมบูรณ์เนาะต้นนี้ไม่สมบูรณ์ ไม่ค่อยสมบูรณ์ตีตีตายไปเหลือเจ็ดต้นเหลือเจ็ดต้น ก็ยังดีผมซื้อเม็ดมายี่สิบเม็ดนะพี่น้อง ซื้อมาแพงด้วยนะ เม็ดละสามสิบห้าบาท ยี่สิบเม็ดเจ็ดร้อยนะพี่น้องคิดดูเอาเองต้องมาเพาะเอาเองอ่ะ แล้วต้นมันจะแพงขนาดไหนสมัยนั้นนะเมื่อตอน สองปีอ่ะประมาณสองปีก่อนที่คิดจะทำไร่อะผมเพาะมันไว้แล้ว สองปีที่แล้วนะพี่น้องเอ้ย